เอ้ยนี่นะ ทีถึงหนึ่งสักที นาน เอาอะไรวุฒ ไม่รอแล้ว รุดเป็นรุด ตัวหน่อยเฉย
มันกัดแรงเหรอวะ เสียสักที กัดแรงจริงๆเนาะ
กัดปุ๊บ ส่งปั๊บปั๊บปุ๊บ <laughs> ลากไปนาน เออ ส่งงานครับตอน
ไม่ใช่มันกำลังลากขึ้นไปเพราะ
ออกเบ้าตาเลยไม่มีรุด ส่งงานตอนเย็น
สายสักทีครับโอ้โห ใช่ตัวนี้ไหมกัดบ่อยๆ
ไม่รู้หลายตัว ปลามีหลายตัว
กัดแรงๆเนาะเจ๊
<laughs>
ตัวมัน
กัดสักกระจายเลยพุทธ
อืมเลยเหรอ
ไม่มีรุดแล้วนะ
ทำกันไหมเนาะ
น้อยกว่าแล้วนะ นี่โลกว่ายัง
แต่มันกำลังขับไปกระตุกก็ดีเนาะมันก็โดนปากมันเลย
ส่งงานครับตอนเย็นครับผม โอ้พันศาสตร์เลย สงสัยต้องปลดเลย ครับผมสายสดคอนลีครับ